สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันว่าที่ร้อยตรีหญิงสุพินีเนียมนรงค์ครูกศนตำบล
ค่ะ ดิฉันนางสาวอมรรัตน์รัตนวงศ์ครูกศนตำบลค่ะ
วันนี้นะคะกศนอำเภอโป่งน้ำร้อนจะนำมานำเสนอการทำเจลแอลกอฮอล์ล้างมือนะคะ ซึ่งสถานการณ์ตอนนี้ก็คือสถานการณ์ โควิด สิบเก้า กำลังระบาดนะคะในอำเภอโป่งร้อน ทางกศนอำเภอโป่งร้อน ก็เลยจะทำเจลล้างมือเพื่อช่วยในเรื่องของการป้องกันตนเองนะคะ โดยการทำ เจลแอลกอฮอล์ล้างมือนะคะ นะคะเรามาเริ่มกันเลยนะคะคุณหนิง
ได้ค่ะ ค่ะ วิธีแรกนะคะ อันนี้นะคะ เจลนะคะ เราใช้เจลเป็นเจลสำเร็จนะคะ จริงๆเราใช้เป็นเจลสีขาวก็ได้นะคะ แต่อันนี้เป็นเจลฟ้าแล้วก็ผสมสีนะคะ เริ่มจากการเอาเจลลงนะคะ อันนี้เจลเราจะใช้ ห้าร้อยมิลลิลิตรนะคะ ห้าสิบมิลลิลิตรค่ะ
แล้ว ถ้าได้ออกมานี่มันจะได้ประมาณกี่ขวด
ถ้าได้ออกมาถ้าเกิดใส่เป็นขวดอย่างนี้นะคะ ห้าสิบมิลลิลิตรอย่างนี้นะคะ ก็จะได้อยู่ประมาณ ยี่สิบ ขวดค่ะ อันนี้เจล ห้าร้อย นะคะ ห้าร้อยมิลลิลิตรนะคะ อันนี้ใส่ลงไปหมดเลยนะคะ คุณสาว ค่ะ
อุปกรณ์เราก็มีไม่เยอะนะคะ
ค่ะ ต่อไปนะคะ ใส่เป็นแอลกอฮอล์นะคะ แอลกอฮอล์ที่เราใส่ผสมกับเจลนะคะ จะต้องเป็นแอลกอฮอล์ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะ แอลกอฮอล์นะคะ เราค่อยๆใส่นะคะ แล้วเราก็กวนอีกทีนะคะ ค่อยๆใส่ให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน ไม่ใช่ใส่แอลกอฮอล์ไปทีเดียวทั้งหมดนะคะ ค่ะ ก็คนไปเรื่อยนะคะ ใช้ไม้พายในการคน เราใส่แอลกอฮอล์ไปหมดแล้วนะคะ ก็ค่อยๆคนนะคะ ก็จะเริ่มจับกันเป็นเนื้อเดียวกันแล้วใช่ไหมคะคุณสาว
ค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ อันนี้จะเป็นเจล ห้าร้อยมิลลิลิตรนะคะ แล้วก็แอลกอฮอล์ ห้าร้อยมิลลิลิตรนะคะ จะได้ออกมาทั้งหมด หนึ่งพัน มิลลิลิตรนะคะ หรือ หนึ่งลิตรนะคะ ถ้าเราใส่ในขวด ห้าสิบมิลลิลิตรนี้นะคะ ก็จะได้เจลแอลกอฮอล์ทั้งหมด ยี่สิบ ขวดด้วยกันนะคะแต่ถ้าเป็น หนึ่งร้อยมิลลิลิตรที่ยาวกว่านี้เนาะ ก็จะได้ประมาณ สิบ ขวดค่ะ
ค่ะ พอเสร็จจากตรงนี้แล้วอ่า
ค่ะ
ก็พร้อมใช้ได้เลยใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ค่ะเวลาใส่นะคะ
อ่า
บางทีเนาะมันอันเล็กนะคะ เราก็ใช้ให้ถนัดนะคะ เราก็ใช้เป็นสลิงนะคะ สลิงยานะคะ ในการเกาะใส่นะคะ ก็จะทำให้ง่าย แล้วก็สะดวกค่ะ ไม่ไม่เลอะเทอะนะคะ อันนี้เราจะได้ ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ
ค่ะ และนี่คือเจลแอลกอฮอล์ที่เราทำสำเร็จรูปออกมาแล้วนะคะ ก็พร้อมใช้ขนาดพกพา
ใช่ค่ะ ขนาดพกพา
ไปไหนก็สามารถใส่กระเป๋าเราไปได้นะคะ
ใช่ค่ะ
เพื่อความปลอดภัยและความสะอาดของร่างกายนะคะ เราสามารถใช้เพื่อปกป้องตัวเราได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ลองทำดูกันนะคะ ค่ะ ก็ทางกศน.อำเภอโป่งร้อนก็ขอนำเสนอการทำเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย